โกอินเตอร์ Yenly Yours แบรนด์คาเฟ่ขนมหวานไทย ขยายแฟรนไชส์ตลาดเอเชีย Yenly Yours คาเฟ่ขนมหวานชั้นนำของไทย โชว์ศักยภาพแบรนด์ไทยก้าวสู่เวทีโลก เตรียมขยาย 30 สาขา ทั่วภูมิภาคเอเชียในปี 2565 ชูผลิตภัณฑ์มะม่วงดีที่สุดในไทย ของเครือข่ายสหกรณ์เกษตรกรท้องถิ่น X Cuisine Global ผู้นำด้านการบริหารงานร้านอาหารและแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จในการขยายสาขาแฟรนไชส์ร้านอาหาร Mango Tree และโคคา ทั่วภูมิภาคเอเชียมาแล้ว 70 สาขาใน 13 ประเทศ เตรียมพา Yenly Yours แบรนด์คาเฟ่ขนมหวานไทย ขยายแฟรนไชส์ในตลาดต่างประเทศ ตั้งเป้าปี 2565 ขยายสาขา 30 แห่งในประเทศเวียดนาม กัมพูชา และสิงคโปร์ มุ่งหน้าเป็น International Brand มีสาขาไม่ต่ำกว่า 500 สาขาใน 20 ประเทศภายใน 5 ปี สอดคล้องกับเป้าหมายของแบรนด์ก้าวขึ้นแทนร้านขนมหวานที่ทำจากมะม่วงไทยชั้นนำของโลก ร้านแฟรนไชส์ Yenly Yours จะมีขนาดพื้นที่ 30-70 ตารางเมตร พร้อมเคาน์เตอร์เซอร์วิส เน้นบริการซื้อกลับบ้าน ทำเลเป้าหมายศูนย์การค้า และศูนย์กลางการคมนาคมขนส่ง ที่มีผู้คนสัญจรจำนวนมาก ปัจจุบัน Yenly Yours มีสาขาสไตล์ kiosk จำนวน 14 สาขา ประกอบด้วย 12 สาขาในกรุงเทพ และ 1 สาขาในกระบี่ รวมถึงสิงคโปร์ และกำลังเปิดสาขาแห่งใหม่ในกัมพูชาเร็วๆนี้ thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ